อ่า วันนี้พาโตมาดูอะไรนะ เออ มาดูคริสต์มาสที่ ที่ฮ่องกงสวยจังเลยนี่ บรรยากาศ โอ้ชอบไหมครับ ชอบเลย เหรอ นี่ สวยนะ มีกระเช้าด้วยนะคะ เออ เออ ชอบไหม พาโตมาเที่ยวฮ่องกงแล้วก็เลยพามาเที่ยวดูคริสต์มาส มาทุกปีเลย สวยมากเลยนะคะ จัดอยู่ที่แลนด์มาร์ค สวยสวย เทศกาลคริสต์มาสนะคะ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้กับ YouTube ช่อง Sunan Channel ด้วยนะคะ นี่ ชอบชอบชอบ <laughs> โอเค บ๊ายบายก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย